เนาะที่เราจะไปตระเวนรับสมัครสมาชิก วันพรุ่งนี้ท่านใดที่อยู่ฝั่งธนเขตธนบุรีนะครับรับสมัครที่อรุณอมรินทร์3ตรง ทางเข้าโบสถ์ซานตาครูซ นะครับที่ทำการพรรคประชาชนของสสปวิตาจิตกิจ
ไหมจะอยู่
ช่วงบ่ายเย็นนะครับ
ในระหว่างที่เรากำลังเก็บบูธ
มาสมัครได้
จนคนสุดท้าย
มาพูดคุยได้
ของ
ถ้าพี่น้องประชาชนยังจะรอแถวถ่ายรูปกับพี่ไหมพี่ไหมก็ยังจะรอนะครับ
ครับผม
อีฉาได้กอดคุณไหมต้องมากอดเองนะครับ อันนี้นี่ต้องขอละเอาไว้ว่าอาจจะบอกให้ไม่ได้แต่ทำให้ไม่ได้นะอาจจะบอกได้อย่างเดียวนะครับ
ขอบคุณครับพี่ไก่ครับ
ก็เงี้ยเนาะคนของประชาชนพรรคประชาชนเนาะ ดูแถวยาวจริงนะอันนี้ไม่ได้แกล้งนะแต่คุณไหมแบบเหมือน ชำระค่าสมัครสมาชิกเสร็จปุ๊บก็มากอดคุณไหม
คุณไอ
ตอนนี้รักชนกก็ไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
นะครับ
คนคอมเมนต์ว่าพี่เกดน่ารักมาก
อะไรนะครับ
คนคอมเมนต์ว่าพี่เกดน่ารักมาก
มีคนคอมเมนต์ว่าสสพี่เกดน่ารักมาก
แต่ในไลฟ์
แต่ถ่ายคุณไหม แล้วยังไงวะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
อันนี้ขออนุญาตกลับมาที่ช่องกลับมาที่เจ้าของช่องแป๊บนึงเดี๋ยวผมแพนไปให้เดี๋ยวผมแพนไปที่คุณใหม่เนาะ
แบบออนไซต์นะครับ
โอเค นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านใดที่ได้ยินเสียงนี้และอยากจะสมัครนะครับรบกวนเดินมาในจุดรับสมัครนะครับหยิบใบสมัครแล้วก็กรอกได้เลยครับ
สสฟ้านะครับสสต้นกล้า ลูกเกดแล้วก็เพชรกรุณพล
แต่ว่าออนไซต์ก็ได้
อยู่ครับอยู่กันเกือบทุกคนนะตอนนี้เมื่อสักครู่นี้เดินไปดูนะรัชนกก็จะถ่ายรูปกับประชาชนอยู่ ตัดกลับมาที่สิริกัญญาครับ ยอดตอนนี้อยู่ที่ ครับ 19365932ครับ ยอดสมาชิกอยู่ที่ 36604
ใช่
สสพึ่งไปราชบุรี ก็อาจจะมี ต้องขออภัยเนาะ
ครับถ้าวันนี้ดูไว้นะครับในไลฟ์วันนี้มาไม่ทันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มาก็จะไม่เจอใครนะครับเชิญเราอยากมานะครับ
จริงๆต้อง
ที่ยืน
จริงๆไงก็เลยอาจจะพูดแบบขัดใจชาวช่องนิดหนึ่งนะจริงๆก็อยากจะพูดเรื่องที่แบบคอมเมนต์มาเรื่องเกี่ยวกับ112แต่เอาจริงก็ขี้เกียจจะเถียงนะครับเอาเวลามาทำอะไรที่มันควร เขาเรียกไงวะ เอาเวลามา ยังไงอะ ทำงานอะก็ทำงานอยู่อะไม่รู้ขี้เกียจทะเลาะด้วย
ไม่เป็นไรผมไม่ได้เอา
ตามนั้นแหละ
สุดยอดผมไม่ว่า
โอเค นะครับ แล้วคุณเห็นไหมล่ะคุณยุบไปแล้วคุณเห็นไหมล่ะตอนนี้มันเป็นยังไง
เชิญ
มันมีใคร เครียดกับคุณไหมเนี่ย ดูประชาชนเขาเนี่ยเขาหมดศรัทธาไหมนั่นนะหรือเขาเลิกไปแล้วอ่ะขี้เกียจจะพูดนะเอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอนะเดี๋ยวหรือถ้าดูแล้วอยากเป็น IO ก็ไปตามมาเยอะๆนะครับมาช่วยกันก็ มาปั่นยอดวิวยอดให้ผมดูขึ้นคนดูเยอะๆหน่อยแล้วกัน เนาะ ผมพูดแค่นี้นะผมพอแล้ว
อย่าลืม
นะ ผมพูดในเชิงวิชาการอยู่แล้วนะครับผมไม่ด่าหยาบคายอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ขอบคุณนะครับโอเค พี่วิโรจน์น่าจะไปราชบุรีวันนี้นะครับคุณใหม่นั่งพักยัง คุณใหม่น่าจะยังไม่
ทีมงานบอกว่า
ได้นั่งแกน่าจะแอบไปนั่งแล้วนะผมว่า
แม่เป็นแบบ
ให้ความเป็นธรรมกันด้วยนะ
แม่อุ่นมาก
แกอาจจะนั่งไปแล้วบ้างก็ได้นะ แต่คิวถ่ายรูปตอนนี้ยาวนะ
เลขที่ออกนะครับ ได้เลือดเลยคุณไปเจอตะปูเลือดท่วมมือ มันยังไม่ถึง2 ทุ่มครับรอก่อนได้
ครับ พี่น้องประชาชนผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินครับ
มา
ตอนนี้ยอดบริจาค
ใครที่ เอาจริงใครที่ติดตามใน TikTok Live นะครับยังไม่ได้ follow เพจ TikTok นะครับของสสลูกเกดพรรคประชาชนก็เรียนเชิญ follow ได้ด้วยนะเพราะบางทีมันมากกว่าการไลฟ์สดมันคือการสื่อสารการทำงานของพรรคประชาชนเนาะว่าเราจะทำงานแบบไหนหรือว่าในพื้นที่เรามีประเด็นอะไรที่จะทำหรือบางทีก็ติดตามเขาเรียกว่า มุมเฮฮาของพรรคประชาชนเนาะเพราะว่าถ้าแอบดูเนี่ย TikTok สสลูกเกดก็ได้แอบถ่ายเหล่าบรรดาเพื่อนๆสมาชิกนะแต่ก็จะเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานยังไงก็ฝาก follow ด้วยนะ กับ TikTok นะครับเพจลูกเกดขออนุญาตกกตของเพจลูกเกดก้าวไกล ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ แต่จริงๆก็เป็นลูกเกดพรรค
ระหว่างที่พี่เพชรกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ
ประชาชนไปที่เรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้เดินอยู่แถวไหนครับ พี่เรียกไปหาพี่บอกรองเท้าฟาดได้เลยครับ ไม่คนมันเยอะ กลัวเดินหนี คุณไม่ใครคุณไม่ยุ่งอะไรผม
เดี๋ยวถามให้
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่ไม่มีตังค์ไง อะไรครับ
กว่าพี่ไหมบอกว่า โตเนี่ยกว่าจะมารอฟ้ามืดก่อน
โตจะมา
คุณไม่เห็นนะครับ
พี่ใหม่ไม่เห็นว่า
ยอดอยู่ที่ 19,389,931 กับจำนวนสมาชิกที่
อยากจะบอกว่า
36646 ครับมา36646
คนพิการด้วย
นะครับ
ถูกต้องจริงๆอยากให้พี่โตลองแนะนำตัวครับก่อนที่แนะนำตัวกับสภา
มาถ่ายรูปเรานะ
มันขำๆนะครับเรื่องนี้เพราะว่า
ขออนุญาตไป
ผมไม่เคยเกิดมาไม่เคยเจอเหมือนกันที่
กันต่อขออนุญาตตัดกลับมาที่
คนเราจะพูดชื่อตัวเองผิดตอนแนะนำตัวในสภา
เวที
ถูกต้อง แล้วถ้ามันผิดตรงนี้คือนี่คือได้ตัดฮาหนึ่งจังหวะนะฮะ
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้องบอกว่า ทุ่มครึ่งแล้วโซน1 2 3 4เนี่ย เริ่มทยอยปิดเลยนะโซน1งานรับบัตรการโซน2เนี่ยปิดแล้วแต่
ปิดแล้ว ปิดแล้ว
ถ้าใครเพิ่งมาและอยากสมัครนะครับมาที่โซน B ได้นะครับสมัครสมาชิกตอนนี้
โซน B
เปิดให้ท่านสมัคร
อยู่นี่
ออนไลน์โดยมีเจ้าหน้าที่ช่วยกรอก
แต่ถ้าในเมื่อมาแล้วแล้วยังไม่มั่นใจเรื่องคุณสมบัติหรือว่าเอกสารอะไรยังไม่พร้อมในการสมัครออนไลน์เชิญบริจาคให้พวกเราได้ก่อนเลยครับ
ออกเดินอ้อมมา โซน B
ใช่ครับ
สมทบทุนให้ครบ20 ล้านภายในอีกครึ่งชั่วโมงนี้นะครับ
หุย
ไม่น่าเชื่อนะ
จุ๊มเม่ง จุ๊มเม่ง
อีกแค่600,000 600,000นิดๆนะครับเรื่องเงินผมบอกเลยนะครับว่าสำหรับผมเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับผมปัญหาคือผมไม่มีเงินครับ
ไม่ใช่ปัญหา
ครับผมเรื่องเงินไม่เคยมีปัญหาครับไม่มีเงินเนี่ยครับมีปัญหา
ไป
เป็นอันใหม่อ่ะ เป็นไงครับเป็นไงใครมีตัวอย่างกับสมาชิกมีไหมครับ
หรือว่าเดี๋ยวเขาไปเฉลยในเพจ
มาแล้วครับตอนนี้แถวถ่ายรูปของคุณสิริกัญญาไตรพงศ์หนาแน่นและคลาข้ามไปด้วยผู้คนนะครับ
กับคุณสิริกัญญานะครับเชิญเลยนะครับเชิญได้เลยนะครับพี่ใหม่ก็รอถ่ายรูปกับทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับ
มากันยาวๆครับมากันยาวๆ